สวัสดีค่ะ ภัทรวดีนามไวค่ะ ชื่อนิดค่ะ มาจากราชบุรีค่ะ เคยไปร้อยไหมมาค่ะ ทำให้จมูกมันงุ้ม แล้วรูปทรงมันยังไม่สวยอะค่ะ คือว่ายังไม่มั่นใจอะค่ะ ถ่ายรูปยังไม่สวยอะค่ะ ติดตามเพจอะค่ะ ชอบดูไลฟ์สดบ่อยๆอะค่ะ วันนี้มาตรวจหลังทำจมูกโอเพ่นครบหนึ่งเดือนค่ะ เริ่มยุบบวมแล้วค่ะ เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ไม่มีอาการผิดปกติค่ะ เขาก็ถามว่าทำที่ไหนมาสวยขึ้นปังขึ้น มั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ่ายรูปก็สวยขึ้นนะคะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์เฉพาะทาง และมีวิสัญญีแพทย์ดูแลตลอดการผ่าตัดค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ